อ่ะนี่ครับวันนี้มานั่งถางสวนที่ สวนมะพร้าวชาวสมุยแต่เช้าเลยโอ้บรรยากาศดีมากนี่นั่งก่อไฟเช้าโอ้โหตอนนี้ช่วงนี้ฝนชื้นๆหน่อยครับฝนตกเกือบทุกวันนะโอ้นี่ใช้ไม้ไผ่ ใช้ไม้ไผ่บางไม้ไผ่บางแห้งๆมาก่อ มาสุมไฟเนี่ยโอ้ติดลุกเลยโชนเลยเนี่ยบรรยากาศช่วงเช้าๆทางไปได้สักประมาณ 40-50% แล้วครับเหลืออีกหน่อยตรงด้านโน้นด้านโน้นเนี่ยริมด้านโน้น นะโอ้ยังรกๆอยู่นะยังรกๆอยู่เลยมองเห็นไปทางโน้นนะโน้นไปทางโน้นไปจุดหนึ่งทะลุไปแล้วนี่เหลืออยู่ทางด้านนี้นะทางด้านนี้แล้วก็ถางไปอีกหน่อยก็เสร็จแล้ว นี่จะให้ชมเจ้า ตู่ไปเจ้าแต้มเจ้าตู่แต้ม เจ้าตู่แต้ม อ๋อเจ้าตู่แต้มมาแต่เช้าเลยเนี่ย หมามีเจ้าของเขาเนี่ย เขามี นี่เขามีปลอกคอด้วยเนี่ยมาไม่เจ้า มา อ๋อเจ้าแต้มเจ้าแต้มนี่เจ้าแต้มเจ้าแต้มมันตื่นกล้องเลยมันตื่นกล้องนะเจ้าแต้มเนี่ยเจ้าแต้มน่ารักเนี่ย เออเจ้าแต้มน่ารักมาแต่เช้ามืดเลยหางมันม้วนด้วยนะหางมันม้วนเนี่ย เนี่ยหมามีตำราหมาดีนะเนี่ยหมาดีเนี่ย เนี่ยเจ้าแต้มเจ้าแต้ม เออ มันมาแต่เช้ามืดเนี่ยนะมาดูก่อไฟมานั่งดูก่อไฟแต่เช้าเยี่ยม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 บรรยากาศดีมากนี่เออ นะมาเที่ยวพักผ่อนได้นะที่สวนมะพร้าวชาวสมุยตำบลตลิ่งงามมากางเต็นท์นะก่อไฟกันก็ได้สนุกสนุกนะทำแคมปิ้งครับแคมปิ้งโอ้โหเยี่ยมเลยเนี่ยโอ้มาตัดไม้เนี่ย ไม้มะพร้าวมีเยอะนะตัดไม้เอาเลื่อยยนต์มาตัดไม้แบบว่าจะว่านั่นไง ตัดไม้ไปเผาถ่านนะโอ้โหแจ๋วเลยเนี่ยมีขี้เลื่อยก็มีครับขี้เลื่อยก็มีนั่นขี้เลื่อยนะ นั่นขี้เลื่อยนะทำปุ๋ยได้ครับนะ นะ โอ้โหเยี่ยมเลยเนี่ย ไอ้จะได้โอ้โหกระโดดไปโน่นเลย จะได้มันซนนะไปทั่วหมดเลยเนี่ย ไปทั่วหมดเลยตั้งแต่เช้าเลยมาแต่เช้าเลยไม่รู้มาใคร มาคนแถวนี้ครับนะ โน่นละแวกโน้น นะของบ้านคุณลีโน้นว่าไม่รู้อยู่ตรงโน้นนะมาแต่เที่ยวแต่เช้ามืดเลยเฮ้ยมาเนี่ย มานี่มานี่ เนี่ยเขาเรียกหมาเรียก เนี่ยมันมารู้มันรู้ภาษามันรู้ภาษา มันรู้ภาษาแต่ว่ามันไม่ค่อยยังไม่ค่อยคุ้นนะ คุ้นโอเคนะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมบรรยากาศดีมากเนี่ยนะ มาเที่ยวชมพักผ่อนได้นะกางเต็นท์พักผ่อนนะในสวนมะพร้าวครับสวนมะพร้าวมาถางสวนมะพร้าวครับโอ้ มาแต่งสวนมะพร้าวโอเคเยี่ยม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 บรรยากาศดีมากนะ มีต้นไม้ไผ่ต้นมะพร้าวต้นไม้ไผ่ต้นละกำนี่ต้นละกำนะตรงโน้นมีอีกสองต้นนะมีสองกอโหต้นละกำต้นใหญ่ๆเลยเดี๋ยวพาเดินชม บรรยากาศโอ้โหนี่ครับถางมานี่แล้วถางมานี่แล้ว มีต้นไม้สวยๆหลายต้นครับนะ โอ้โหเยอะมากๆต้นไม้สวยๆเยอะเนี่ย นี่ครับ บรรยากาศดีมากนี่ครับ โน่นสวนโน่นสวนก็สวนทุเรียนเหมือนกัน สวนทุเรียนเหมือนกันครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยโน่นมีออกมีทั้งทุเรียนทั้งลังสาดนะมาเที่ยวพักผ่อน มาซื้อผลิตภัณฑ์จากสวนก็ได้นะอุดหนุนทุเรียนโอ้โหซื้อโดยตรงจากเจ้าของสวนเลยโอ้โหนี่นี่นี่นู่นโอ้โหนู่นต้นทุเรียนเขาต้นใหญ่ใหญ่สวย นี่ครับเนี่ยบรรยากาศดีมากเนี่ยมาเที่ยวชมเนี่ย กางเต็นท์พักผ่อนได้ เนี่ยนะนี่นะ นะมีทุกอย่างเหมือนกันโน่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 น โน่นตรงโน้นตรงโน้นไอ้หลังจากกำลังออกลูกเนี่ย โน่นทุเรียนตรงโน้นทุเรียนเขาก็มีเนี่ย นะนี่ที่ตรงนี้จะแบ่งที่ขาย100 ตารางวาถ้าใครสนใจก็มาชมมาดูได้บรรยากาศดี เห็นวิวภูเขาเห็นวิวขนเห็นบ้านบนภูเขา วิวบ้านบนภูเขานั่นน่ะบ้านบนภูเขา เห็นบ้านมีบ้านบนภูเขาด้วยโอ้โหสวย ถ้าอยู่ตรงโน้นเห็นชัดเลยนะ เห็นบ้านบนภูเขาด้วยนะ นะ นะใครสนใจใครมีทุนก็มาลองมาดูมาปลูกบ้านอยู่บรรยากาศดีมากอยู่ใกล้ถนนครับ โน่นนข้ามมาโน่นถนนเนี่ย น่าอยู่ข้ามมานิดเดียวเองนะ โอ้บรรยากาศเดี๋ยวโน่น ต้นระกำอีกโอ้สองสามต้น โอ้สี่ห้าต้นหลายต้นเลย หลายต้นเราที่เป็นกอใหญ่นะตรงเนี้ย นะเดี๋ยวว่าตัดทางระกำไปทำนั่นอีก ทำที่ไม้กั้นนะ ไม้กั้นร้านนะกั้นร้านกั้นอะไรได้โอ้โหเจ๋ว บรรยากาศดีมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะ นะยังไงก็ไปมาเที่ยวชมได้เยี่ยมมากๆนะ บรรยากาศดีมากต้นระกำ ต้นระกำโอ้ต้นระกำ นะ นะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะ ใครว่ามาเที่ยวชมได้มาพักผ่อนนะนะ มากางเต็นท์พักผ่อนเนี่ยนะ บรรยากาศดีมากครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะ นะ นะ นะบรรยากาศดีมากโอเคครับนะ อ่ะได้ไงเดี๋ยวมาถ่ายให้ชมกันใหม่นะโอเคครับนะวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมบรรยากาศดีมาก โอเคครับ